สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องที่ไม่ใช่เกม แต่เป็น sound novel หนังสือนิยายภาพ Five Nights at Freddy's The Silver Eyes กันนะครับ ชาลีหลบอยู่ในตู้เกมเพื่อซ่อนตัวจากการตามล่าของหุ่นแอนิมาโทรนิก แต่แล้ว มันก็เจอเข้าอีกแล้ว แย่ละสิ เริ่มเรื่องเลยนะครับ ในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ชาลีได้โตเป็นสาวแล้วในวัย สิบเจ็ด ปีขบเพลาะ เธอได้กลับมาเยี่ยมบ้านเก่าของตัวเองในวัยเด็กที่เฮอริเคน รัฐยูทาห์ บ้านของเธอ ในห้องนอนห้องเก่าของเธอ กับเหล่าตุ๊กตาเฟรดดี้ที่น่ารักของเธอ I love you หนูก็รักพ่อนะคะ หนึ่งชั่วโมงต่อมาที่เฮอริเคนไดเนอร์ เธอได้นัดเพื่อนๆสมัยเด็กของเธอ คราตัน เจสสิก้า แล้วก็จอห์น เพื่อเข้าร่วมการเปิดตัวทุนการศึกษาที่อุทิศให้กับไมเคิลบรูคเพื่อนในโรงเรียนของเธอที่ซึ่งหายตัวไปเมื่อ สิบ ปีก่อนที่ร้านพิซซ่าของเฟรดดี้แฟตแบร์ ร้านอาหารของครอบครัวที่พ่อของชาลีเคยเป็นเจ้าของ ทุกคนมีความทรงจำที่ดีๆกับร้านนี้เมื่อสมัยเป็นเด็กๆกันทุกคน ทุกคนจึงตัดสินใจกันว่าจะกลับไปยังสถานที่ที่ไมเคิลนั้นเสียชีวิตอีกครั้ง ที่ร้านพิซซ่าของเฟรดดี้แฟตแบร์ ตกดึกคืนนั่นเอง พวกเขาทั้งสี่พบว่าสถานที่ที่เคยตั้งร้านพิซซ่านั้น กลับมีห้างสรรพสินค้าที่ยังสร้างไม่เสร็จทับที่เดิมอยู่ ทั้งสี่เห็นช่องทางที่จะเข้าไปข้างใน อยากกันนั้นเลยจึงไม่รอช้า เข้าไปสำรวจข้างในกันเลยดีกว่า ข้างในนี้เป็นเหมือนกับห้างสรรพสินค้าที่ถูกทิ้งร้าง ตัวละครยังพูดติดตลกเลยว่าคล้ายกับเมืองปอมเปอีที่ถูกภูเขาไฟระเบิดใส่ทุกคนจำต้องปิดไฟฉายซะ ไม่อย่างนั้น ยามกะดึกอาจสังเกตเห็นแสงไฟและจะรู้ว่ามีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งมาปาร์ตี้ที่นี่กันก็เป็นได้ ในขณะที่แอบยามอยู่ ทุกคนก็เห็นลายมือที่ผนังเป็นลายมือของชาลีที่เขียนไว้เมื่อตอนเด็กที่ร้านพิซซ่าเฟรดดี้แฟตแบร์นั่นเอง ทุกคนจึงเข้าไปตรวจสอบดูก็พบว่าตัวละครมาสคอตแอนิมาโทนิกอย่างเฟรดดี้แฟตแบร์ บอนนี่เดอะบันนี่ และชิคก้าเดอะชิคเก้น ซึ่งพ่อของชาลีเป็นคนสร้างขึ้นมานั้นถูกทิ้งเอาไว้อยู่ในห้องนี้ ครบทุกตัว ทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ มันเจ็บไหม เมื่อกี้ลูกพูดอะไรหรือเปล่า เปล่านี่คะคุณพ่อ วันรุ่งขึ้น ชาลีและเพื่อนๆของเธอได้ไปเข้าร่วมพิธีเปิดทุนการศึกษาที่โรงเรียนเก่าของพวกเขา ซึ่งพ่อแม่ของไมเคิลกล่าวสุนทรพจน์เกี่ยวกับตัวของไมเคิล หลังจากจบพิธี จอห์นกับชาลีออกไปเดินเล่นด้วยกัน หลังจากนั้นจอห์นก็สารภาพรักกับชาลี เอ้ยไม่ใช่ สารภาพกับชาลีว่าเขาจำวันที่ไมเคิลเสียชีวิตนั้นได้ วันนั้นเขาเห็นคนแปลกหน้าในชุดเฟรดดี้สีเหลืองที่ร้านพิซซ่าของเฟรดดี้แฟตแบร์ จอห์นสงสัยว่าคนแปลกหน้าคนนี้จะต้องเป็นฆาตกรที่ฆ่าไมเคิลแน่ๆ ตกดึกตอนกลางคืน ชาลี เจสสิก้า จอห์น และคาร์ตัน พร้อมกับลามา มาลา เพื่อนอีกสองคน และเจสัน น้องชายวัย สิบเอ็ด ขวบของเธอ กลับมาที่ห้างสรรพสินค้าร้างแห่งนี้กันอีกครั้ง ก็คือมาที่ร้านพิซซ่าของเฟรดดี้แฟตแบร์นั่นแหละครับ พวกเขาค้นพบแผงควบคุมที่ยังคงทำงานอยู่ที่ใต้เวที ซึ่งทำให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ได้ จอและชาลีนึกถึงความหลังทั้งสองจึงเล่นซ่อนหากัน และทุกคนจะมีความสุขกันมาก ที่ที่ชาลีไปซ่อนนั้น ชาลีได้พบกับหุ่นยนต์ตัวที่สี่ ฟ็อกซี่ โจรสลัดฟ็อก ซึ่งใช้ตะขอเกี่ยวแขนของเธอจนเธอตกใจร้องกรี๊ดออกมา ทั้งหมดได้เช่าโรงเตี๊ยมนอนค้างคืนด้วยกัน เช้าวันรุ่งขึ้น ชาลีออกมานั่งข้างนอก จอห์นก็ตามออกมาจีบ ชาลีจึงเล่าให้จอห์นฟังว่าก่อนที่เธอจะย้ายออกไปจากเฮอริเคน พ่อของเธอมีร้านอาหารอีกแห่งหนึ่งชื่อ Fredbear Family Diner ซึ่งมีหุ่นยนต์แสดงอยู่สองตัวได้แก่ เฟรดดี้แฟตแบร์สีเหลือง และกระต่ายบอนนี่เดอะบันนี่ เธอยังมีน้องชายฝาแฝดของเธออีกคนด้วย ชื่อแซมมี่ และชาลีอยากจะไปที่นั่น จอห์นจึงขับรถพาชาลีไปที่นิวฮาร์โมนีรัฐยูทาห์ไปยังร้านอาหารที่ถูกทิ้งร้าง Fredbear Family Diner จากนั้นเธอก็ระลึกชาติจำวันที่แซมมี่น้องชายของเธอถูกลักพาตัวไป โดยใครบางคนในชุดบอนนี่ ซึ่งสิ่งนี้ทำให้ร้านอาหารนั้นต้องปิดตัวลง และพ่อแม่ของชาลีก็หย่าร้างกัน เธอสงสัยว่าการลักพาตัวของแซมมี่กับการฆาตกรรมของไมเคิลมันน่าจะมีความเกี่ยวข้องกัน เย็นวันนั้นเพื่อนๆนัดกันไปที่ร้าน Freddy Fazbear Pizza กันอีกครั้ง แต่ครั้งนี้โดนรปภของห้างที่ชื่อว่าเดฟจับตัวได้ ซึ่งขู่ว่าจะโทรแจ้งตำรวจ แต่ชาลีหัวใสกว่านั้น เธอชวนเดฟไปสำรวจร้านอาหารด้วยกันกับทุกคน และเดฟก็เห็นด้วย ข้างในนั้นเพื่อนๆเล่นกับแผงควบคุมที่ทำให้หุ่นเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน แต่เจสันก็ได้ออกไปเล่นเกมตู้คนเดียว มันมีบางอย่างดูแปลกๆ หุ่นเกิดเต้นแบบบ้าคลั่งเองโดยที่ไม่ได้ไปบังคับอะไรมันเลย ในขณะที่ทุกคนกำลังสับสนวุ่นวายกันอยู่นั้น เดฟก็หายตัวไป เดฟเดินไปหยิบบางอย่างจากในตู้เสื้อผ้าออกมา เขายิ้มออกมาอย่างเจ้าเล่ห์แต่มือที่หยิบมันแปลกๆนะครับ มือขวาจับประตูและมือขวาอีกข้างก็หยิบชุด เอ๊ยยังไงเนี่ย เจสันที่กำลังเล่นเกมตู้เกิดเห็นหุ่นสปริงบอนนี่เดินผ่านไป เจสันจึงเดินไปบอกคาร์ตันว่าเห็นบอนนี่เดินออกไป แต่ว่าหุ่นแอนิมาโทนิกตัวที่ว่ากลับจับตัวคาร์ตันไปซะนี่ เจสันตะโกนมาล่าสุดเสียงจนจอห์นและชาลีเดินมาพบ จึงจะพาเจสันออกจากที่นี่ ทุกคนไม่พบตัวเดฟครับ ไม่รู้ว่าเขาหายหัวไปไหน เจสันจึงเล่าทั้งน้ำตาว่าหุ่นแอนิมาโทรนิกสีเหลืองบอนนี่จับตัวคาร์ตันไปแล้ว ทุกคนจึงมาที่โรงพักเพื่อแจ้งความกับตำรวจ แต่หัวหน้าตำรวจเครเบิร์กกลับไม่เชื่อว่าคาร์ตันโดนลักพาตัวไป เขาสันนิษฐานว่าคาร์ตันกำลังเล่นตลก เดี๋ยวถึงตอนเช้า คาร์ตันก็กลับมาบ้านเองนั่นแหละ อ้าวไงเป็นงั้นล่ะครับคุณตำรวจ อ้อเบิร์กคนนี้เป็นพ่อของคาร์ตันนะครับ ทั้งๆที่เจสันก็บอกไปแล้วนะว่าเห็นคนใส่ชุดหุ่นกระต่ายสีเหลืองลักพาตัวคาร์ตันไป นี่พ่อเป็นห่วงลูกไหมเนี่ย แต่ตำรวจก็บอกว่าฆาตกรที่ร้านเฟรดดี้แฟตแบร์นั้นโดนจับไปตั้งแต่วันนั้นเมื่อสิบปีก่อนแล้ว และก็ถูกประหารชีวิตไปแล้วด้วย ทุกคนจึงทำตามที่ตำรวจบอกก็คือ รอให้ถึงรุ่งเช้า เจ้าหน้าที่ดันกลับมาที่ห้างสรรพสินค้าในวันรุ่งขึ้น เพื่อไปสำรวจร้านอาหาร เขาเห็นตุ๊กตาแอนิมาโทรนิกสามตัวยืนยิ้มให้เขาอย่างน่าขนลุก และเมื่อเขาเห็นตุ๊กตากระต่ายสีเหลืองตัวที่สามเขาก็ถูกไอ้ตุ๊กตาตัวนี้ฆ่าตายโธ่คุณตำรวจทำไมมาที่เกิดเหตุคนเดียวล่ะครับ ชาลีกลับมาที่บ้านหลังเก่าของเธอกับจอห์นทั้งสองพูดคุยกันเกี่ยวกับพ่อของเธอในภายหลัง เขาปิดร้านอาหารและฆ่าตัวตายหลังจากที่ไมเคิลถูกฆาตกรรม ทำให้หลายคนในเมืองสงสัยว่าเขาคนนี้คือฆาตกร ไม่นานมาล่าก็มาหาบอกว่าเจสันหายตัวไป และมาล่าก็คิดว่าเจสันต้องไปตามหาคาร์ตันที่ร้านอาหารเฟรดดี้แน่ๆงานเข้าละสิทีนี้ ในร้านอาหารคาร์ตันฟื้นขึ้นมาจากการหลับไหล ตัวเขาติดอยู่ในชุดแอนิมาโทนิกชุดหนึ่ง เดฟที่อยู่ในชุดกระต่ายสีเหลืองก็ออกมาอธิบายคาร์ตันฟังว่าบางส่วนของชุดสามารถเปลี่ยนเป็นหุ่นยนต์ได้โดยใช้กลไกแบบสปริงโหลดหลายชุดที่เรียกว่าสปริงล็อก ถ้าล็อกเหล่านี้ทำงานในขณะที่มีคนสวมเครื่องแต่งกาย ส่วนประกอบที่เป็นโลหะจะกดทับผู้สวมใส่จนตาย เดฟรู้ได้ไงนะหรือ เพราะตัวตนที่แท้จริงของเดฟก็คือวิลเลียมแอฟตัน เจ้าของร่วมของทั้งสองร้านอาหาร เขาเป็นโรคจิตเภทที่มีส่วนร่วมต่อการตายของแซมมี่ ไมเคิล และเด็กอีกสี่คน ชาลี จอห์น ลามา เจสสิก้า และก็มาร่า บุกเข้าไปในร้านอาหารเพื่อตามหาเจสันที่มุ่งมาที่นี่ก่อนหน้านี้ ทุกคนพบเจสันในห้องควบคุม เจสันปลอดภัยดี จากนั้นก็เห็นเดฟในกล้องวงจรปิด คาตัน นี่ฉันเองนะ จนกระทั่งทุกคนเห็นคาตันในกล้องวงจรปิด ชาลีจะอาสาไปพาคาตันกลับมาเอง จนชาลีมาจะเอเข้ากับหุ่นตัวนี้ หนีเร็ว วิ่งสิ วิ่ง ชาลีวิ่งหนีมาเข้าส้วม เธอไม่ได้จะมาขี้นะ เธอมาแอบ แต่หุ่นแอนิมาโทนิกก็ตามเธอมา มันพยายามหาตัวเธอ แต่จนแล้วจนรอดนางเอกของเราก็หนีออกมาจากห้องน้ำจนได้ ชาลีพยายามหนีกลับมายังห้องควบคุม แต่ว่าประตูมันติด เปิดไม่ออก ทำให้เธอต้องหนีไปทางอื่นแทน ชาลีวิ่งมาที่ห้องที่คาตันอยู่ ชาลีก็ปลดสปริงล็อกและปล่อยเขาออกจากเครื่องแต่งกาย คาตันรอดตายแล้ว คาตันบอกชาลีว่าเด็กๆที่หายตัวไปยังอยู่ที่นี่ ชุดหมีสีเหลืองนั่น ไมเคิลอยู่ในนั้น ที่ห้องควบคุม ตุ๊กตาแอนิมาโทนิกโจรสลัดจิ้งจอกได้เปิดประตูออกมา มันจับตัวเจสันไป ทั้งด้านของชาลีกับคาตัน เดฟได้กลับมาที่ห้อง แต่ก็โดนชาลีฟาดกระบาลจนหลับกลางอากาศไปเลยทีเดียว ไปกันหนีออกจากที่นี่กันเถอะ ทั้งคู่ออกมาได้ไม่นาน หุ่นแอนิมาโทนิกลูกเจี๊ยบชิก้าก็ออกมายืนขวางทางเอาไว้ น่ารักเชียวนะ แดกซะ ทั้งสองหนีมาที่ห้องควบคุมก็พบกับจอห์นกับเจสสิก้าอยู่กันแค่สองต่อสอง ทั้งสี่คนเลยวางแผนที่จะหนีออกจากที่นี่กัน ทั้งสี่คนมาที่ห้องที่เดฟนอนสลบอยู่ คาตันสังเกตเห็นว่าไมเคิลหายไป ไมเคิลก็คือหุ่นหมีสีเหลืองตัวนั้นนะครับ และในตะกร้าหุ่นแอนิมาโทนิกเก่าทุกคนก็เห็นศพชายคนหนึ่ง เขาคือเจ้าหน้าที่ดันตำรวจที่หัวหน้าเครพ่อของคาตันใช้มาตายที่นี่คนเดียวนั่นแหละครับ ทุกคนจึงจับเดฟมัดเอาไว้ แล้วสอบสวนถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่านี่มันเรื่องเหี้ยอะไรกันเนี่ย ชาลีนำหัวตุ๊กตามาใส่ให้เดฟ เดฟก็เปิดเผยว่าหุ่นยนต์ถูกผีพยาบาทของเหยื่อเข้าสิง และอ้างว่าพวกมันจะตามล่าและฆ่าผู้บุกรุกทุกคน เจสันที่ถูกจับตัวไปนั้นอยู่กับตุ๊กตาโจรสลัด เมื่อเจสันฟื้นเขาก็หนีออกมาได้ จนพบกับพี่ๆของเขา ทุกคนวิ่งหนีฟ็อกซี่ที่ไล่ตามมา ทั้งสามคนซ่อนตัวอยู่ใต้โต๊ะอาหาร แต่แล้วเฟรดดี้ก็มาพบเข้า แรงมันเยอะมาก ยกโต๊ะอาหารปลิวไปเลย แย่ละสิ แต่ไม่ต้องห่วงครับ จอห์นมาช่วยแล้ว เอาหัวหม่งเฟรดดี้จนล้มลง แล้วทุกคนก็วิ่งหนีกัน จนมาพบกับชิก้ายืนขวางทางเอาไว้ ชาลีสายบูจัดการสู้กับมันโดยเอาไฟฟ้าช็อตจนพัง สุดยอด แล้วก็จัดการกับฟ็อกซี่ด้วยสิ่งนี้ แย่ละสิ สุดท้ายแล้วทุกคนก็จนมุมอยู่ในห้องจัดเลี้ยง โดยมีหุ่นยนต์ทั้งสี่ล้อมเอาไว้ ไม่รอดแน่ สวดมนต์ไว้เลยทุกคน อย่างไรก็ตามทุกคนก็ถูกขัดขวางด้วยการมาถึงของหุ่นยนต์ตัวที่ห้า Golden Freddy จากร้าน Fredbear Family Diner ซึ่งชาลีตระหนักว่าหุ่นตัวนี้ต้องถูกผีของไมเคิลเข้าสิง แต่ว่าเฟรดดี้สีเหลืองปล่อยให้พวกเขาออกไปได้ จากนั้นหัวหน้าตำรวจเบิร์กก็มาถึงเพื่อค้นหาเจ้าหน้าที่ดันที่หายตัวไป ก็เจอกับโกลเด้นบอนนี่ที่จับตัวชาลีเอาไว้ทำให้เบิร์กไม่กล้ายิง แต่ว่าชาลีก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆครับ เธอเปิดใช้งานสปริงล็อก สิ่งนี้ทำให้หุ่นฆ่าคนที่สวมใส่มันอยู่ ตายคาที่อย่างสยดสยอง แล้วจากนั้นเฟรดดี้ก็ลากศพของเดฟออกไปสู่ความมืดมิด หัวหน้าเบิร์กก็พาทุกคนออกจากห้างร้างแห่งนี้ เพื่อนๆทุกคนต่างแยกย้ายกันไป และก่อนที่ชาลีจะออกจากเฮอริเคน ชาลีไปเยี่ยมหลุมศพของพ่อเธอกับจอห์นและลึกถึงวันที่เธอมีความสุขกับพ่อตอนที่เธอยังเป็นเด็ก ลากันตรงนี้นะครับ หากเพื่อนๆ อยากให้ผมทำสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไรบ้างแล้วก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกมดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์กันนะครับ ช่องผมเปิดรับสมาชิกแล้วนะ ค่าสมาชิก สามสิบห้า บาทต่อเดือน ก็ประมาณว่าเพื่อนๆ ซื้อชาไข่มุกเลี้ยงผมแก้วหนึ่ง และถ้าเพื่อนๆสมาชิกคนไหนอยากให้ผมสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไร ผมจะลัดคิวหามาสรุปให้อย่างไวเลย ขอบคุณสำหรับชาไข่มุกนะครับ สวัสดีครับ